I need your help to find the lieutenant.
ฉันอยากให้แกช่วยหา ตัวไอ้นายร้อย
Our soldier friend said he's on Napoleon el Pequeño's private island.
โท เพื่อนทหารของเราบอกว่าเกาะส่วนตัวของนโปเลียน น้อย
So you and me are going to take a boat from a dock in Siniestra to Cayo Villarreal.
แกกับฉัน จะออกเรือจากท่าเรือในนิซิ เอสไปยังคาโยวิญญาปิญ ญา
We take out this Singao and Jose's whole operation crumbles.
อะไรวะ
But keep this between you and me, okay?
แต่เก็บเป็นความลับก่อนนะ
Papa's got enough stress to deal with right now.
พอมีเรื่องให้คิดมาก พอแล้ว โอเค
See you at the boat.
เจอกันที่โบเจอกันที่โบนะเจอกันที่โบเจอกันที่เรือ
Pinga.
โอเคครับ อ่าฮัลโหลถึงแล้วครับโอเคแหมลงเบาๆไม่ได้เลยนะเพี้ยนเก็บของมาถึงแล้วครับอ่ะวิว โอเค
We are taking a lot of risks for one lieutenant.
เราต้องเสี่ยงมากเพื่อนนายร้อยคนเดียวเนี่ยนะ
Want to complain?
ถ้าแกจะบ่นก็ว่ายน้ำไปกันแล้วกัน
You can swim.
หัวเราะขึ้นจมูกโอเคครับขึ้นเรือมาเรียบร้อยเดินทางครับควักปืนไม่ได้นะ
Nice boat.
เรือสวยนี่ของแกเห
Is it yours?
รอ
No, I stole it.
ไม่ใช่ฉันขโมยมันมา
Papa taught me how to hotwire tractors when I was a kid.
ตอนเด็กๆพ่อฉันสอน ให้ต่อสายตรงแทรกเตอร์
Boats aren't so different.
เรือก็ไม่ต่างกันมาก
Hey,
เฮ้
we have to get Carlos a doctor.
เราต้องมาหาหมอให้คาร์ล
Hmm,
ส
good luck.
โชค ดีแล้วกัน
He's coughing blood.
เขากำลัง กระอักเลือด
He needs help.
เราต้องช่วย เขา
Papa took me fishing once,
พ่อเคยพาฉันไปตกปลาทาง ใต้ของโคสตา
south of Costa del Mar.
พ่อเป็น ชาวไร่มือ หนึ่งแต่เป็นนัก
He's a hell of a rancher, but a shit fisherman.
ตกปลาที่โหดมากๆ ขาด
No patience,
ความอดทนตก เบ็ดไม่เป็นเลย
couldn't cast. Kept snagging his line on the bottom.
ก็จะทำให้ เบ็ดติดก้นแม่น้ำ
Even hooked himself in the lip.
เขาเคยแม้ กระทั่งเกี่ยวเบ็ดเข้ากับปากตัวเอง
<laughs> Got so pissed he threw a stick of dynamite in the water.
เขาโมโหมากถึงกับ โยนระเบิดลงแม่น้ำโอ้โห
Killed a lot of fish, but
ฆ่าปลาตายเป็นเบือแต่ ก็ทำเรือเราเป็นรูเบอ
also put a fucking hole in our boat.
เริ่ม ในเวลา เดียวกันเราต้องว่ายน้ำห้า
We swam five kilometers back to shore.
กิโล กลับมา ฝั่ง
All these boats stopped to help, but Papa told them to fuck off.
เรือต่างๆหยุดเพื่อช่วย เรา แต่พ่อตะโกนได้พวกเขาไปหมด เลย
What does this have to do with Carlos being sick?
และหัวนั้นไม่ เกี่ยวอะไรกับที่คาร์ลอส ป่วย
I'm saying that the day Carlos Montero gets help
ฉันแค่จะบอ กว่า หลุดไร้ น้ำขอ
is the day hell freezes over, lad.
ความช่วยเหลือจากใครจะเป็นวันที่
Coño,
นรกกลายเป็นน้ำแข็ง
you Monteros are stubborn.
เชี่ยพวกแกมอนเตโรแม่งโคตรดื้อเลย
Not me, just Papa.
ไม่ใช่ฉันก็แค่พ่อ
Sure,
โอเค
sure.
Shut up.
ปากไว้ซะ
Fucking tobacco.
อย่าสูบบ้าบอนั้นมันควรจะต้อง
It was supposed to make our people rich.
ทำให้ประชาชนของ เรามั่งคั่ง
That's what Anton said anyway.
อย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่อันตนบอกทุกคน
See,
เห็ นไหม
that's how he got elected.
Yes, and a lot of us voted for him.
คนชนะเลือกตั้งไงใช่พวกเรา ก็ต้องโหวตเราเชื่อในคำมั่นสัญญาของมัน
We believed in his promises. We thought it was going to be like the old days again,
เรานึก ว่ามันจะกลับไปเป็นเหมือนเด็ก
like some kind of fantasy.
ไปวันเก่าๆอีก เหมือนแฟนตาซี บางอย่าง
We were so fucking wrong.
เราพลาดอย่าง แรงเลย
If we want to change things, someone has to whip us all into shape,
ถ้าเราต้องการ เปลี่ยนแปลง ต้องมีใครสักคนให้พวกเราตาสว่าง
bring us together.
และหันหน้าเข้าหากัน
And it's not going to be Papa.
และมันจะไม่ใช่พ่อที่ทำแบบนั้น อืม ไม่ค่อยเชื่อพ่อเท่าไหร่นะ เพราะพ่อหัวรุนแรงไง ก็มาดูกันนะครับ อ้อมสกายเดเช
Doesn't have a plan.
His plan is don't tell anybody what the fuck you're feeling ever.
แผนของ เขา คือไม่ต้องบอกใครว่าตัวเอง รู้สึกยังไง
Don't trust anybody either,
อย่าไว้ใจ ด้วย โดยเฉพาะลูกสาวของตัวเองโธ่
especially your own daughter.
แค่รอรับมือทุกอย่างที่ไอ้นโปเลียนน้อยมันจัด
Just fucking react to whatever Napoleon el Pequeño throws your way.
มา
He's old school.
เขาหัวโบราณ มาก
Reminds me of my headmaster at the orphanage.
ทำให้ฉันคิดถึงครูใหญ่ที่สารรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเข้มงวด
Strict, tough as shit.
และ โหด
But if he liked you,
แต่ถ้าเขาชอบ แกเขาจะช่วยปกป้องแกไปตลอด
he had your back for life.
Hmm.
ชีวิต
That kind of thinking is gonna get us all killed.
ความคิดแบบ นั้นจะให้พวกเราถูกฆ่าตาย
We can't keep reacting to Jose.
เราอาจจะเอาแต่คอยตอบโต้การกระทำของไอ้
It's not working. We need to try new things, be agile, stay one step ahead of that little hijo de
โฮเซ่เราต้องรอ ทำอะไรใหม่ๆต้องนำหน้า มันไปก้าวหนึ่งเสมอจนกว่ามันจะตาย
until he's dead.
I'm with you.
ฉันเอาด้วย
Good answer, Danny.
ตอบได้ดีแดนนี่ โอเค อืม เกาะสวยมาก มีโขดหินรอด ถึงแล้วยังเนี่ย เขาพาเรามาที่ไหนครับ เย่นอน นอนด้วยกันหน่อยไหม ถามจริงฮอไม่เห็นเราชัดขนาดนั้น
Mierda.
เชี่ย
Smoking Mexican?
แกอยู่จะเส้นเม็กซิกันเหรอ
Tobacco out here has been vivido.
ยาสูบแถวนี้เอาไปทำวิวิโดหมด แล้ว
Can't even smoke our own anymore.
จะอยู่ยาของเราเองยังไม่ได้เลย
Come mierdas.
ให้ตายสิ อะไรเนี่ยพลเอก โฮเซ่คาติโย โอเค ลูกชายเขาหรือ เปล่า
¿Qué pasó?
Jose fucking Castillo.
ไอโฮเซ่คาติโย หลาน อ๋อ หลาน
Anton's bitch of a nephew.
หลานของอันตนครับ
Lo veo y no lo creo.
เห็นกระตายขนาดนี้ยังไม่อยากเชื่อเลย
What's he doing?
มันทำอะไร อยู่
He's, uh, he's
มันเออ
with the lieutenant we were looking for.
มาอยู่ กับไอ้ร้อยโท ที่เราหาตัวอยู่
Looks more like a scientist.
ดูเหมือนนักวิทยาศาสตร์มากกว่า
Let's take Jose out.
No.
จัดการไอ้โฮเซ่กันก่อน
You might hit the lieutenant.
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราพลาดไปโดนร้อยโทนั่น อืม เอาทำไมโหดเยี่ยงนี้ล่ะ
Fuck.
บ้าเอ้ย
Hey,
เฮ้ย ตรงนั้น
over there.
เสียบเข้ากลางหัว อุ้ย มีคนมา
Come on, girl.
I need to know where that scientist is going.
แต่ต้องรู้ว่านักวิทยาศาสตร์คน นั้นกำลังจะไปไหน
Let's search his place for intel.
Let's go.
ช่วยกันหาข้อมูล ไป เถอะ
Maybe his friend by the helipad can help.
บางทีที่ มัน ที่ลานจอดฮออาจจะช่วยเราได้ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวส่อง หาข้อมูลกันนะครับ
Medics on duty.
เดี๋ยวค่อยคุยกัน ไอ้สอง ไอ้สอง โอเคครับไป เงียบ เจ็ดร้อยเมตรไป ต้องเข้าไปในหูยอย่าบัง อุโซ่ เงียบๆครับ เงียบๆมีอีกไหม โอเค เฮ้ยเฮ้ย ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไง โอเค ไม่ต้องเสียงดัง เงียบๆ มันจะมีฝั่งนี้อีกครับ แตกไป เงียบๆครับ ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง ข้างหน้ามีคนใช่
Congratulations, truest of Yarans. You have made it to
เอ่อผมได้ยินเสียง นี่ไง
inner circle. I hope you realize how
กี่คน คนเดียวเหรอ
I am very, very selective.
โอเค
Here on my island you are free. Free from the constraints of your responsibilities. Free from your duties and the mundane.
ข้างหน้าเหลือคนเดียวเหรอ
Can embrace your inner animal and
ขึ้นไปที่สูงดีกว่าครับ ดูปลอดภัยกว่า เราจะได้เห็นแอร์ศัตรูเยอะ
is my gift to you.
ๆโอเค
Undying
เดี๋ยวส่องไปเรื่อยๆนะ มันจะได้มาร์คให้เรา
Dog.
นี่มีหมา นั่นไงหนึ่ง ตรงนี้มีหนึ่งเหรอ ไม่เขียนสองนี่ จัดตรงนี้เลย เอาง่วง แตกไปซะ ไหนๆก็อยากนอนซะ เออ หมดหรือยังครับ เอ่อ ตรงนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะ นี่ไง โอเค น่าจะเคลียร์จุดแดงๆ จุดแดงๆ น่าจะแบบมีคนอ่ะ เห็นไหมในแมปนี่ไง สอง โอเคครับ กั้นหายใจ โอเค แม่เก่งจริงๆ ยังไม่ alert เลย ทำอะไรกันอ่ะ อุ๊ย โอ้โน ระเบิด แตกเฉยเลยแม่
Okay, still gotta find intel on where that scientist went.
เพจต้องหา ข้อมูลนักวิชานั้นไป อืม เผลอไปใส่แม็กอะ ตรงนี้มีครับ ตรงนี้มี โอเค เก็บของกัน ของมันต้องมา เรียบร้อยแล้วเหรอ แล้วนักวิทยาศาสตร์อยู่ไหนวะเนี่ย
Find them. Go.
ตรงไหนวะ
Aparécete ahora.
เงียบ
¿Dónde te encuentro?
โอเค ว้าว โอเค ยังเหลือฝั่งนี้ใช่ไหม หมดยังหมดยัง แหมไม่กัดมันเลย สวยครับ โอเค หมดได้ยัง
They're on the water.
โอเค ที่ไหนอีก ที่ไหนอีก ขอลูกกระสุนหน่อยดิ หมดได้ยัง ยังมีอีกเหรอ โอเค ไป ทำลายมันซะ ให้มันรู้สึกบ้าง แตกไป หมดได้ยังอ่ะ ไปทางไหนล่ะเจ๊ แล้วเราต้องไปที่ไหนล่ะ อ๋อนี่ไง <coughs> ถึง ที เอ็น โลเปส เพื่อเป็นการยกย่องการ บริการอันยอดเยี่ยมของคุณเพื่อประโยชน์แก่ชาวยาลันแท้ คุณได้รับเชิญเป็นแขกของท่านนายพล โฮเซ่ กาติโย คาติโย ผู้บัญชาการแห่งกองทัพอากาศ เอฟ เอ็น ดี หัวหน้าผู้ควบคุมปฏิบัติการ มารูกาดาวิวิโล อะคริลีสแห่งแคริบเบียน โอ้โห อ่านยากชาวยาลันแท้อันเป็นที่รัก และผู้ซึ่งได้รับเหรียญตรา ราชสีห์แห่งเกียรติยศสำหรับยามเย็น แห่งความรื่นรมย์และความสุข ยังที่พักอาศัยส่วนตัวของท่านทางตอนเหนือของคาติโยวิยาเรอัน จะมีการดื่มฉลองปาร์ตี้และเติมพลัง กรุณาตอบรับทันทีที่คุณสะดวกเพื่อยืนยันการเข้าร่วม ไปได้ไปอ่ะ
It says Jose has a villa on the north side of the island.
นี่บอ กว่าโฮเซ่มีวิลล่าอยู่ทางเหนือของเกาะ บาง
Congratulations and
บางทีอาจจะเป็นร่องรอยว่าไปที่ไหน
fellow soldiers.
โอเคครับ
You are here because you are the truest and most loyal of Yarans.
โอเคโอเค ไปต่อไปต่อ
Select few are allowed in this special place.
อ่า วิ่งได้หรือเปล่าเนี่ย
Oh, shit.
เป็นพระ
Madre de Dios.
เจ้า
You have proven yourself
โอ้พระเจ้า คาร์ลอสจะวิ่งตามเราไหมเนี่ยฮะ คาร์ลอสมา โอเค คาร์ลอสตามมาอยู่ครับ ไม่รู้วิ่งจะใกล้หรือเปล่าแต่วิ่งไปดีกว่า <laughs> ขึ้นทางนี้ฮะน้องแมวนำน้องแมวนำ แมวปลา ใครเนี่ย
Shit. Special Forces.
สุนจอกอ่ะ เอนจิเนียร์ มีหมา
Pero.
มีแค่หมาเดินเล่นเหรอ ท้ายสุดไม่มีหรอ นี่ไง โอเคทุกคน ฮะ ฮะ ไปก่อนพวกเลย คารอช้าจังวะ การหายใจ โอเคแตก อุ้ยไม่โดนเกือบเกือบ ไปใกล้อีกนิดก่อนนะทุกคน What เสียงอย่างกระเป็ดเอานก โอ้ เหมือนเขากำลัง เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ โอเคแตกสองตรงนี้เดิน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 ไปเดินไป เดินดิ ไอ เพื่อนโดนยิงอะไม่เห็นได้ไง เพื่อนโดนยิงอะไม่เห็นได้ไง อะ
Think Jose's got a computer around here?
โฮเซ่มันมีคอมพิวเตอร์อยู่บ้างไหมเนี่ย ทำไมอาจจะแห้งเหรอ หมดหรือยัง โอเคครับผม
Come on, Oluso.
โอเคสวย เปิดเพลงฮะ
Cover me! Dale!
อุ้ย อุ้ย เอาลูกซอง
Venga, let's go!
ลองลูกซองหน่อยดิ เออ ใช่ลูกซองใช่ไม่ใช่ไม่รู้ โอเคขึ้นข้างบนครับ ใช่ไหม เข้าไป
Hey, found it!
เจอแล้วโอเค ก็ไม่เท่าไหร่อะครับ
No password, idiota.
ไม่ใส่ password ไอ้โง่
Let's see what we got here.
ไหนไปดูกัน
Oluso!
อ่ะ
El pequeño
ไอเวเดอีโกอันตนตั้งชื่อทางหลวงใกล้ๆเซกูด้าตามชื่อมันทางหลวงนั้นกำลังจะใช้ชื่อของฉันอยู่แล้วไอชิงหมาเกิดเอ้ยนั่นมันทำทุกอย่างพังหมดฉันจะแอบเข้าไปในห้องนอนของมันอีกครั้งตอนมันหลับแต่ว่าครั้งนี้ฉันจะขี้ใส่ถุงเท้ามันโอ้ และนอกจากนั้นวันนี้ฉันทำกางเกงในบิกินี่ตัวโปรดหายลูกไม้บูราโน่สีทองหาได้ยากมาก ในยะลาฉันต้องไป ดิโออีกครั้งเพื่อคลายเครียดสักหน่อยฉันจะจุดไฟเผาพวกชายขอบและดูพวกมันถูกเผาพบกันอีกครั้ง พรุ่งนี้ แดรี่ที่รักโอ เซ่
has a fucking torture chamber filled with outcasts.
ไอเปียกไม่มีห้องทรมาน
It's under the lighthouse just south of here.
อยู่ข้าง ล่างของประภาคารทางทิศใต้นี่เอง
Cojone.
โอเค
Can you let me in?
แกช่วยหาทางเข้าไปได้ไหม โอเค
Done. I'll stay and see what else I can find.
เรียบร้อย
Suerte, Danny.
โอ้ได้ปืนด้วยทุกคนปืนอะไรวะ ภัตตาคารโอเค ว้า เสียงอะไรวะ วิ่งกันตรงๆแบบนี้นะ ถูกไหม รีบ ดูทุกคน มันแขวนคอชาวบ้านน่ะ แหมต่ำช้าจริงๆอย่างนี้ต้องจัดให้อย่างสาสมใจเลยทีเดียว โอเคครับขึ้นไปขึ้นไปว้าว อะไรอะไรจะทำอะไร อะไรจะทำอะไร อะไร ใจเย็นสิไอ้สอง น้องมันมือกากอ่ะ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น พี่มันมืออหังการเนาะ โอรุโซไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะ ซ้ายมีไหม ไม่มีซ้ายมีรถ แตก เออสวย หมดยัง ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหมอ๋อเข้าข้างในไป ใช้ปืนนี้ครับ ไหน
Please,
โอ้ โห
please, just let me go.
มันจับคนมาแบบ
Come here.
เรียกค่าไถ่อะไรหรือเปล่า ช่วยก่อนช่วยกัน
You
Contento que me
can you free me?
ออกมาออกมาเพื่อน
encontraste.
Gracias. Jose is a monster.
ออกมาออกมาอืมคนนี้ตายเลยครับ
Give them the satisfaction.
ไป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  โอ้โหนี่ไม่รอด
Espada, Jose was using this place as his own little torture chamber.
โฮเซ่มาใช้ที่เป็นห้องการ ทารุณกรรมของมัน
He had outcasts in there, but I freed them.
มันกักของพวกชายขอไว้ในนั้น แต่ฉันช่วยได้คนไว้แล้วปัญญาอ่อนไม่น่าแปลกใจหรอก
Enfermo mental. I shouldn't be surprised.
แต่ทำ ดีแล้วเดนนี่
Good work though, Danny. I found where that scientist works.
ฉันเจอแล้วว่านักวิทยาศาสตร์นั้นทำงานที่ไหน
The Singao we saw earlier.
คนที่เราเห็นตอน นั้นมีห้องแลบมาอยู่ที่เลฟมิ
His lab's in Refmira.
ล่า
Meet me there.
เจอกันที่นั่นโอเค
Okay, then are you gonna tell me what's really going on?
จะบอ กว่าฉันไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น จริงๆ
You'll know when I need you to know.
แกจะได้รู้ไม่ใช่อยากให้แกรู้ ไม่ยิงไม่บอกช่วยสักขนาดนี้ฮะ โอเคครับ โอเคเพื่อน เป็นไงบ้าง โอ้ยอย่าร้องดิ ต้องสู้ดิเพื่อนมันต้องสู้
¡Vámonos!
เออดาบเลยเจ๊ โอเคให้ค่าทหารให้หมด ลืมอัดอ่ะทุกคนลืมอัด
Adios, reinforcements.
Someone's out there.
Attention to Yarans. General Jose Castillo With an important announcement. While El Presidente has been rebuilding
Do they come mierdas?
I have been rebuilding our military. I am sure you are all very impressed. You should be. Our forces have grown tenfold over the past six months. Our military might has exceeded even my greatest expectations. Now,
เกือบ
the world no longer sees us as weak and incapable of defending our great nation. Our brave soldiers are prepared to die to defend the Yara. Are you?
ไหนอะ จำไม่ได้
Got eyes on an engineer.
จำไม่ได้ว่ามีตรงไหนบ้างนะเดี๋ยวเพิ่ง ถ้าจำไม่ผิด อ่าที่ไหนอีกนะ ฆ่าให้หมดใช่ไหม โอเคโอเคตามมาตามมา
This is General Jose Castillo, Yara's fiercest warrior and proudest lion. I have a message
กล่องกล่อง
for Libertad. You are terroristas. You are murderers.
อย่างนี้
You are worse than fake Yarans. You are cancer. You create chaos.
เอ่ออู้ เอ เค
To the jungle, to the shadows, to the sympathizers.
แล้วทหารมันอยู่ที่ไหนอีกวะเนี่ย
We will find you in the shadows. We will find you in the homes of your sympathizers, and we will not stop looking until every one of you are hanging in Herrera's.
อ๋อนี่
What the hell?
โอเค ที่ไหนอีก หมดยัง เอ่อ ขึ้นตรงนี้ไปดูก็ได้ งับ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  ตรงนี้ก็ตายไปแล้วเหรอ เอ่อสองจะได้หาย อ๋อ ตัวสุดท้ายแล้วหรือเปล่า จะเห็นไม่ได้ ยิงล่อมา ทะลุไม่ได้วะ เดินมาสิ เดินมา โอเค หมดแล้ว
Let's go.
ได้เวลาไปพบนักวิทยาศาสตร์ที่เราได้ตามกันอยู่ อยู่ข้างล่าง โอเค ลืมอ่านอะเมื่อกี้อ่ะโอ้โหเสียดายมากเลยแต่ไม่เป็นไร ไม่ไกลกันเยอะ เก็บของได้ไหมไม่ได้ เก็บก่อน พบนักวิทยาศาสตร์กันครับ ไปไปไป เก็บแบบไม่ alert เลยนะทุกคนเข้าข้างในครับ ฮัลโหล นี่ไงนักวิทยาศาสตร์ ใช่ไหม โอเคครับ cutscene คือ กำลังโหลด
Get away from me!
อย่าเอาอย่าเข้ามาใกล้ฉัน
Fuck me, mierda!
ให้ตายสิเวรกรรมเตะโต๊ะอะไรเป็นไง รู้จักกันเฮ้ยใครวะ
Mierda is right.
พูดถูกแล้ว เวรกรรมของแกไอ้น้องชาย
You look like shit, hermanito.
อ๋อน้องชายอเลฮันโดมอนเตโล
Hermanito?
น้องชาย เหรอ
You've been hunting your brother this whole time?
สรุปที่ วันเราตามหน้าน้องชายของแกเห รอ
Who the hell are you? Why didn't you just tell me?
แกเป็นใครวะ ทำไมบอกฉันตรงๆอเลฮันโด
Alejandro, come on. We're going home.
มาเถอะกลับบ้าน
Vete pa'l carajo.
ไปตายซะ เฮ้ อืมเดี๋ยวก็ตบหน้าให้ฮาเลย
Ale.
Suéltame!
ปล่อยฉัน นี่จับคอเป็นไงล่ะเจอความรุนแรงสู้ผู้หญิงไม่ได้ไอเวนเอ้ย
Cojones!
ต่อยกับผู้หญิงแล้ว ต่อย
¿Qué es lo que te pasa?
เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันวะปล่อยฉัน แบบบ้าอะไรกันวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยสารเคมีหรือเปล่า
What the fuck, Ale?
เป็นอะไรของแกวะฮะเลย
I'm not going anywhere.
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น ฉันเคยบอกพี่
I told you before, and I am telling you now, I believe in Castillo.
แล้วและฉันจะบอก อีกครั้ง ฉันเชื่อในคาสติโย ฉันเชื่อในวิวิโล
I believe in Viviro and Jose.
และโฮเซ่เขา คือผู้มีวิสัยทัศน์
He's seen the vision through.
Napoleon el Pequeño is a slave driver.
ไอ้นโปเลียนน้อยคือผู้ คุมทาสมันวิปริต
He's fucking loco.
Says the person trying to kidnap me.
พี่เองนะ ที่พยายามลักพาตัว ฉัน
You change your name.
แกเปลี่ยนชื่อ
You change your uniform, but you are still a Montero.
เปลี่ยนเครื่อง แบบแต่แกก็ยังเป็นมอนเตโลอยู่ดี
And Papa still got a machete up his ass.
ส่วนพ่อก็ยังมีมีดพลาส
And you are running through the jungle like you did when you were five.
และพี่ก็ยังวิ่งล่าไป ทั่วป่าเหมือนสมัย เป็นเด็กเพียง แต่คราวนี้พี่ฆ่า
Except now you kill people and you call yourself, what is it?
คนแล้วก็เรียกตัวเองว่าอะไรนะ
The Spike?
ดาบอาหังการ
The sword.
ดาบอาหังการ
How clever.
โอ้โหเจ๋งเป็นบ้า เอาดิ
What?
อะไร
You are going to stab me now?
จะแทงฉันเหรอ อืมอย่าให้ได้ขู่นะ
Papa is sick.
พ่อกำลังป่วย เอาดิ
I don't care.
ฉันไม่สน พ่อหันหลังให้ฉัน
Papa gave up on me a long time ago and you know it.
มานานแล้วพี่ก็รู้ อืมเด็กดื้อ เด็กดื้อต้องโดนตีเดี๋ยว
Family's a bitch,
ครอบครัวเป็นห่วยแตกแล้ว
no?
ไหม
That's what I hear.
ได้ยินว่าอย่างนั้นนะ
We should split up.
เราควรแยกกัน
Not a word about this to Papa.
อย่าให้พ่อรู้เชียว โอเค คือบุกมาไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ทั้งน้องชายไม่ได้ทั้งวิทยาศาสตร์
Un mensaje especial para Yara del presidente Castillo.
โอเค เสร็จภารกิจไปอีกหนึ่งฮะ ยศเลื่อนอันดับหกโอเค